สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกับเดิมครับ วันนี้คำหน้าทางซูแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกับเดิมครับก็หยิบมาให้สามคู่เดิมนะเอามาฝากกันสำหรับหน้าทาง YouTube กับเหมือนเดิมครับ วันนี้คำนะก็พิเศษหนึ่งอย่างคำนะสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นครับหรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวทางซูแมวครับอันนี้ครับในกลุ่มฟรีทางซูแมวก็ให้เข้ากลุ่มฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะรายการเข้ากลุ่มครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นครับก็ได้เข้ากลุ่ม วี พี นะครับขอย้ำครับแค่ไลน์เท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี ครับทางซูแมวนะครับนะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนครับสำหรับใครครับนะที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับเดี๋ยวทางสแมวก็ทิ้งไลน์แอดคำนาไปหน้าของ แอท ซี เอ ที ตามด้วยแปดสี่ตัวครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้านะ ซี เอ ที ตามด้วยแปดสี่ตัวครับใครสนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาเลยครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้ครับก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันนะทางสแมวก็ฝากเพื่อนมีคนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามกุนซือแมวด้วยครับเพิ่มแรงใจนะกุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับแล้วก็ฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันครับก็เป็นหน้าของบอลเจลีกครับนะก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับเตรียมเปิดบ้านพบหน้าของกัมบะโอซาก้าครับคู่นี้ครับนะก็งานเตะกันช่วงเวลาห้าโมงเย็นของบ้านเรานะครับไฮเวของคู่นี้ครับน่าเจอกันสิบเกมหลังสุดท้ายการครับทางเจ้าบ้านอย่างฟรอนตาเล่เก็บชัยที่หกนะครับเสมอมาที่หนึ่งนัดครับนะที่เหลือด้านของทีมเยือนอย่างกัมบะโอซาก้าครับเก็บชัยได้ถึงสามนัดครับงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะก็เป็นงานเกมลีกของตัวเองครับวันที่สิบเก้าเดือนห้าในปีสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะเป็นหน้าของกัมบะโอซาก้าครับเบิกบ้านชนะได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับ มาครับลงด้านของผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับได้ทางเจ้าบ้านครับในอย่างฟรอนตาเล่ครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดท้ายที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยที่สองนะครับแพ้ไปถึงสามเกมกันนะต่อมาผลงานชั่วโมงนี้ครับนะฟอร์มยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับสองเกมหลังสุดที่ผ่านมาครับนะพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้ครับเขามีบทแพ้หน้าของอเมริกนิงาตาที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับนะเป็นหน้าของบอลถ้วยครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับนะเปิดบ้านแพ้หน้าของอเมริกนิงาตาอีกครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับมันบอกว่าคำนาแพ้ทางด้านของอเมริกนิงาตะทั้งเหย้าทั้งเยือนนะก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยนะครับส่วนการทวงเขาในห้านัดหลังสุดท้ายที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินที่สองนะครับเสียไปสามเกมเหมือนกันนะส่วนหน้าผลงานเกมในบ้านชั่วโมงนี้ครับนอฟอร์มครับก็ยังดูดุ้งๆดอนอยู่ครับห้าเกมหลังสุดท้ายที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยที่สามนะครับแพ้ไปสองเกมด้วยกันครับแถมการลงทุนเขาในห้านัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนนะครับนะเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับเสียไปถึงสามนัดเจ้าไปหนึ่งเกมเหมือนกันครับการมองในการลงทุนช่วงนี้ครับนะของทางคารุอิกอนนันเล่ครับนะผมมองว่าค่อนข้าง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ มาครับอย่างคนด้านของผลงานของฝั่งทีมเยอะมากครับอย่างกัมบะโอซาก้าครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดท้ายที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยที่หนึ่งนะครับเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองเกมนะการมาผลงานชั่วโมงนี้ครับนะฟอร์มก็ยังดูเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะสามเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็มีเปิดบ้านเสมอหน้าของโตเกียวเวอร์ดี้ครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งบุกไปแพ้หน้าของเซโซโอซาก้าครับนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมล่าสุดครับนะเปิดล็อกนะครับนะเอาชนะด้านของคอนซาโดซัปโปโรที่สองประตูต่อหนึ่งนะการบอกว่าครับผลงานช่วงนี้ครับนะแพ้ชนะครับนะอย่างละหนึ่งครั้งมาด้วยกันครับบอกฟอร์มดูดุ้มๆดอนนะแถมในการลงทุนเขาในห้านัดหลังสุดท้ายที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินที่สองนะครับเสียไปถึงสามเกมกันครับ สำหรับผลงานในเกมเยือนช่วงนี้ครับนะของทางกัมบะโอซาก้าครับมาฟอร์มครับนะก็ยังดูทรงๆอยู่ครับห้าเกมหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเก็บชัยได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นนะในกรรมการเสมอไปถึงสามนัดแพ้ไปหนึ่งเกมครับแต่ว่าในการลงทุนของเขาครับในห้าเกมหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับเขาสามารถทำเงินถึงสี่นัดครับเสียเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะมันบอกว่าคำนำผลงานโดยรวมครับอาจจะดูรุ่มๆดอนเอาแน่นอนขนาดนะแต่ว่าในการลงทุนช่วงนี้ครับต้องบอกค่อนข้างทำเงินอยู่นะครับ ส่วนหน้าของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับเขาเขาอยู่กลางตารางครับอยู่อันดับที่สิบนะก็แข่งไปสามสิบสองนัดครับเป็นการเก็บชัยที่สิบเอ็ดนัดครับเสมอไปสิบนัดแพ้ไปสิบเอ็ดเกมนะแต้มที่ห้าสิบสี่ตัวเสียไปสี่สิบหกตัวมีสี่สิบสามคะแนนนะครับส่วนทีมอย่างกัมบะโอซาก้าครับเขาอยู่อันดับที่ห้าครับก็แข่งแล้วสามสิบสามนะครับในการเก็บชัยถึงสิบสี่นัดครับเสมอไปสิบเอ็ดนัดแพ้ไปถึงแปดเกมเท่านั้นนะแต้มที่สามสิบเจ็ดประตูเสียไปยี่สิบแปดประตูมีห้าสิบสามคะแนนนะครับส่วนหน้าของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านคะแนนอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับเปิดมาต่อที่ครึ่งลูกครับราคาสูงต่ำในคำนับเปิดที่สองครึ่งครบสามครับดูจากราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับนะส่วนตัวมองว่าค่อนข้างสูงเกินไปครับต่อให้ทางเจ้าบ้านอย่างฟรอนตาเล่ครับนะพวกเขาจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านในเรื่องของเสียงเชียร์จริงครับแต่ถ้าเราดูจากผลงานช่วงนี้ครับนะต้องบอกผลงานทีมเจ้าบ้านครับชั่วโมงนี้ครับฟอร์มไม่ค่อยดีนะพอสองเกมหลังสุดที่ผ่านมาครับนะพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยเลยครับเป็นการแพ้ทั้งสองนะครับแถมในการลงทุนช่วงนี้ครับนะก็ไม่สามารถทำเงินได้ถึงสองนัดติดต่อแล้วครับหลังจากทีมเยือนครับนะอย่างกัมบะโอซาก้าครับนะที่สองเกมหลังสุดนั่นเลยครับพวกเขาสามารถเก็บชัยที่หนึ่งนะครับแพ้ไปเกมเดียวนะและที่น่าสนใจครับนะสำหรับกัมบะโอซาก้าครับนะคือเรื่องของการลงทุนครับต้องบอกในการลงทุนในเกมเยือนนะห้าเกมหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสี่นัดครับแล้วก็เสียเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะแถมเพียงของคู่นี้ครับนะเจอกันด้วยการที่แล้วครับนะทางกัมบะโอซาก้าครับก็สามารถเอาชนะได้ทั้งไปทั้งกลับครับดูแล้วนี่ครับนะขอกลับฟันครับลองไปที่ทีมเยือนนะครับนะอย่างกัมบะโอซาก้าครับที่ราคาที่ครึ่งลูกครับฟันธง มาครับแล้วก็ต่อคู่ที่สองกันนะครับนะก็บินไปที่เยอรมนีครับเป็นหน้าของบุนเดสลีกาเยอรมนีครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเตรียมเปิดบ้านพบหน้าของซังเปาลีครับคู่นี้ครับนะก็การเตะกันช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็ย่างเฮเพของทั้งสองทีมกันก่อนครับวันนี้เจอกันในสิบครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ครับเก็บชัยได้ถึงห้านัดครับเสมอมาที่หนึ่งนัดครับทางส่วนทางทีมเยือนครับนะอย่างซัมบรีครับเก็บชัยได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นครับผลงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะก็เป็นหน้าของรายการบอลถ้วยครับเป็นหน้าของเดฟเบโพคาวครับนะก็เป็นหน้าของซัมบรีครับเปิดบ้านเอาชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ มาครับลงหน้าของผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไหลทางเจ้าบ้านกำลังอย่างดอร์ทมุนด์ครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยที่สามนะครับแพ้ไปสองเกมกันนะผลงานสามเกมหลังสุดนะครับนะก็มีเปิดบ้านเอาชนะของโบคุมที่สี่ประตูต่อสองมีเปิดบ้านถล่มหน้าของเซลติกที่เจ็ดประตูต่อหนึ่งครับและเกมล่าสุดนะครับนะพวกเขาครับบุกไปแพ้ด้านของยูเนียนเบอร์ลินมาที่สองประตูต่อหนึ่งนะหมอผลงานช่วงนี้ครับนะของทางดอร์ทมุนด์ครับฟอร์มก็ยังถือว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่นะส่วนการทบเขาในห้านัดหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยที่สองนัดครับเสียไปสองนัดเจ้าไปหนึ่งเกมด้วยกันนะ ส่วนด้านผลงานเกมในบ้านช่วงนี้คำนานก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งสุดๆนะของทางดอร์ทมุนด์ครับห้าเกมหลังสุดท้ายการที่ผ่านมาที่เขาได้เล่นเกมในบ้านครับไม่เคยแพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยได้ตั้งห้านัดติดต่อนะแต่ในการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินถึงสี่นัดครับจะเอาเพียงเกมเดียวเท่านั้นครับ ก็จะบอกว่าคำนั้นในการลงทุนช่วงนี้คำนานเฉพาะเกมในบ้านในคำนานของทางดอร์ทมุนด์ครับถือว่าค่อนข้างทำเงินสุดๆเลยครับ มาครับเราด้านของผลงานของฝั่งทีมเยือนมาครับอย่างซังพอลีครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดในการที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงหนึ่งนัดครับที่เหลือก็เป็นการแพ้ไปถึงสามนัดเสมอไปหนึ่งเกมนะต้องบอกว่าคำนับฟอร์มชั่วโมงนี้คำนับของทางซังพอลีคำนับถือว่าฟอร์ม drop ลงไปครับเพราะสามเกมหลังสุดที่ผ่านมาคำนับเก็บชัยที่หนึ่งนัดแพ้ไปถึงสองเกมติดต่อครับเรามีบทชนะของไฟบวกที่สามประตูต่อศูนย์ครับมีเปิดบ้านแพ้ด้านของไม้ที่ศูนย์ประตูต่อสามแล้วก็ผลงานเกมล่าสุดคำนับเป็นด้านของรายการกระชับมิตรนะครับนะพวกเขาครับก็บุกมาแพ้ด้านของฮันโนเวอร์ไปคำนับที่สามประตูต่อสองครับส่วนการทวงเขาในห้านัดหลังสุดในการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำงานที่สองนัดครับเสียไปถึงสามเกมกันนะส่วนทางด้านของผลงานคำนั้นในเกมอย่างทางซาวลีชั่วโมงนี้คำนั้นต้องบอกฟอร์มค่อนข้างย่ำแย่ครับเพราะห้าเกมหลังสุดในการที่ผ่านมาครับเขาเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับนอกนั้นกรรมการแพ้ไปถึงสามเกมเสมอไปหนึ่งเกมนะแถมการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดคำนานเฉพาะเกมเยือนครับว่าเขาคำนานสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับเสียไปถึงสี่เกมกันครับการบอกว่าในการลงทุนช่วงนี้คำนานของทางซอมบลีในเกมเยือนครับผมมองว่าค่อนข้างย่ำแย่อยู่นะครับ ส่วนด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ครับพวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดครับก็แข่งแล้วหกนัดครับเป็นการเก็บชัยที่สามนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองเกมเท่านั้นครับแต้มที่สิบสองประตูเสียไปสิบเอ็ดประตูมีสิบคะแนนครับ ส่วนด้านของซังพาลีครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่สิบห้านะครับก็แข่งแล้วหกนัดนะครับนะเป็นการเก็บชัยเพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปถึงสี่เกมกันนะแต้มที่สี่ประตูเสียไปถึงเก้าประตูครับมีสี่คะแนนนะครับส่วนด้านความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ครับพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึงสามคนนะครับนะตัวหลักก็เป็นกองหน้าทั้งสองคนครับก็มีด้านของคาริมอเดยิมี่ครับนะที่ลงแล้วห้านัดซัดไปสองประตูครับกับด้านของยูเลียนดูรานวิวครับที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถทีมได้นะ ส่วนหน้าของแผนการเล่นนะครับหน้าของทางดอร์ทมุนด์ครับคาดว่าเขาจะมาในแผนเก่งแผนเดิมครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับ โดยจะมีสามตัวรุกคำนำเป็นหน้าของไบโนกิสเทนครับมีหน้าของยูเลียนบันครับอีกหน้าของยอเรียวมาเลนครับส่วนของหน้าเป้านี้ครับนะจะใช้หน้าของเชลูกูลาซี่คอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนหน้าทีมเยือนครับนะอย่างซังเปาลีครับนะพวกเขาก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึงห้าคนกันครับตัวหลักคำนะก็จะเป็นกองหน้าคำนะอย่างเอเลียสอาร์ซัตนะครับนะที่ลงแล้วหกประตูซัดไปสองประตูครับกับหน้าของไซมอนโซเลอร์ครับที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถทีมได้นะส่วนหน้าของแผนการเล่นในวันนี้ครับนะคาดว่าเขาจะมาในแผนเก่งแผนเดิมกันครับในระบบ สาม สี่ สาม ครับเดี๋ยวจะมีสามกองหน้าครับนะเป็นหน้าของโอโฟวายานครับมีหน้าของฮันเนสอัลสไตน์ครับอีกคนหน้าของมอร์แกนกิลาโอกี้ครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนหน้าคอยค่าแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ครับเปิดมาต่อที่ลูกครึ่งครับราคาไหลหน้าครับอาจจะไหลถึงลูกครึ่งครบสองครับส่วนหน้าของราคาสูงต่ำครับนะเปิดที่สามควบสามลูกครึ่งครับ ดูจากราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในวันนี้ครับนะอาจจะส่งไปนิดครับแต่ต้องพูดตามตรงครับนะทางดอร์ทมุนด์ครับพวกเขามีผลงานเกมในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆครับห้าเกมหลังสุดในการที่ผ่านมาพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะในการเก็บชัยได้ถึงห้านัดติดต่อครับแต่ผลงานสามเกมหลังสุดนะครับนะพวกเขาครับสามารถทำประตูได้ครับนะถึงสิบสามประตูครับเสียเพียงห้าประตูเท่านั้นนะหมอชั่วโมงนี้ครับนะทำประตูถล่มทลายครับแถมในเรื่องของการลงทุนนะครับนะในห้าเกมหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขายังไม่เคยเสียเงินเลยครับในการทำเงินได้ถึงสี่นัดครับเจ้าไปเกมเดียวนะการทีมเยือนนะครับนะอย่างซังเปาลีครับที่พวกเขาครับนะยังมีปัญหาครับนะในเกมเยือนครับพอห้าเกมหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นนะดังนั้นการแพ้ไปถึงสามนัดครับเสมอไปหนึ่งเกมครับแถมเรื่องของการลงทุนของเขาในห้าเกมหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับแต่หมอว่าเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นนะดังนั้นเป็นการเสียไปถึงสี่นัดด้วยกันครับดูแล้ววันนี้ครับนะว่าจากผลงานช่วงนี้ครับนะบวกอาการลงทุนครับวันนี้ขอกัดฟันครับต่อที่บ้านอย่างดอร์ทมุนด์ครับที่ราคาที่ลูกครึ่งครับฟันธงมาครับเราก็มาต่อคู่ที่สามกันนะครับนะก็บินมาที่อังกฤษครับเป็นหน้าของบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างลีดส์ยูไนเต็ดครับเตะประสามเอลแลนด์โรดครับต้อนรับการเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับคู่นี้กำการเตะช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับ มาครับเราก็หน้าของเฮดเพของทั้งสองทีมกันก่อนครับคนนี้เจอกันในสิบครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางลีดส์ยูไนเต็ดครับเก็บชัยถึงสี่นัดครับเสมอมาที่สองนัดครับเหลือด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเก็บชัยที่สี่นัดเหมือนกันครับผลงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะต้องเป็นงานเกมลีกครับก็เป็นสมัยที่ทั้งสองทีมครับอยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันนะวันที่สามเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยครับเป็นหน้าของลีดส์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ มาครับในหน้าของผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับไปทางเจ้าบ้านอย่างลีดส์ยูไนเต็ดครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยที่สองนัดครับเสมอไปสองนัดแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะก่อนว่าผลงานช่วงนี้ครับของทางลีดส์ครับนะก็ถือว่าผลงานร้อนแรงอยู่ครับสามเกมหลังสุดลีกพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะเอามีเปิดบ้านเอาชนะของโคเวนทรีที่สามประตูต่อศูนย์บุกไปส่งด้านของนอริชซิตี้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เกมล่าสุดครับบุกไปส่งด้านของซันแลนด์มาที่สองประตูต่อสองนะ การบอกว่าคำนำผลงานสามเกมหลังสุดในลีกคำนำเป็นการเก็บชัยที่หนึ่งนัดเสมอไปสองเกมครับส่วนการของเขาในห้านัดหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินที่สองนะครับเสียไปถึงสามนัดด้วยกันนะส่วนผลงานเกมในบ้านช่วงนี้คำนำของทางลีดส์ยูไนเต็ดครับนับฟอร์มก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับห้าเกมหลังสุดการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยที่สองนะครับแพ้ไปสองนัดเสมอไปหนึ่งเกมนะแต่การลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินที่สองนะครับเสียไปถึงสามเกมด้วยกันครับการมองว่าในการลงทุนช่วงนี้ครับหน้าของทางลีดส์ยูไนเต็ดครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ มาครับในหน้าของผลงานของฝั่งทีมเยือนว่าครับนะอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดท้ายการที่ผ่านมาครับนะพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงสี่นัดเสมอไปหนึ่งเกมเท่านั้นครับการบอกผลงานช่วงนี้ครับนะฟอร์มร้อนแรงจริงครับผลงานสามเกมหลังสุดครับมีเสมอด้านของปอร์ตสมัตที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์มีเปิดบ้านเอาชนะของสวอนซีครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับนะเปิดบ้านเอาชนะของลูตันทาวน์ไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับ แต่การลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดท้ายการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามนัดครับจะเอาไปหนึ่งนัดเสียไปเกมเดียวเท่านั้นครับส่วนด้านผลงานในเกมเยือนช่วงนี้ครับนะของทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับนะผลงานอาจจะดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับเพราะห้าเกมหลังสุดท้ายการที่ผ่านมาพวกเขาสามารถเก็บชัยที่สองนัดครับเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งเกมเท่านั้นนะแต่การลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาสามารถทำเงินที่สองนัดครับเสียไปสองนัดเจ้าไปหนึ่งเกมกันครับการมองว่าในการลงทุนชั่วโมงนี้ในเกมเยือนนะครับนะของทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ ส่วนด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางลีดส์ยูไนเต็ดครับพวกเขาอยู่อันดับที่ห้าครับก็แข่งไปแล้วเก้านัดครับในการเก็บชัยที่สี่นะครับเสมอไปสี่นัดแพ้ไปหนึ่งเกมเท่านั้นครับได้มาถึงสิบห้าประตูเสียไปเจ็ดประตูมีสิบหกคะแนนนะส่วนด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับก็แข่งไปแล้วเก้านัดครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงหกนัดครับเสมอไปสามนัดยังไม่เคยแพ้ครับได้มาที่สิบสองประตูเสียไปสามประตูมีสิบเก้าคะแนนนะครับ ส่วนด้านของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับนะเป็นทางเจ้าบ้านนะครับนะอย่างลีดส์ยูไนเต็ดครับเปิดมาต่อที่ครึ่งลูกครับราคาหลังหน้าครับอาจจะไหลถึงครึ่งครับลูกครับส่วนหน้าของราคาสูงต่ำนะครับนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งครับ ดูใจราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในวันนี้ครับนะส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างสูงก็แปลกมากๆครับนะให้ทางเจ้าบ้านครับนะเปิดมาต่อถึงครึ่งครบลูกครับทั้งที่ผลงานชั่วโมงนี้ครับนะต้องบอกว่าทางทีมเยือนครับนะอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผลงานค่อนข้างดูดีกว่านะห้าเกมหลังสุดในลีกครับนะพวกเขาครับนะไม่แพ้กันเลยครับเป็นการเก็บชัยถึงสี่นัดครับเสมอไปเกมเดียวครับแต่เรื่องการลงทุนชั่วโมงนี้ครับนะในห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาเสียเพียงเกมเดียวนะนอกนั้นเป็นการทำเงินได้ถึงสามนัดครับจะเอาเพียงเกมเดียวเท่านั้นครับทางทีมเจ้าบ้านครับนะอย่างลีดส์ยูไนเต็ดนะครับนะที่ผลงานห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาเฉพาะเกมลีกครับว่าเขาเก็บชัยได้เพียงสองนัดเท่านั้นนะนอกนั้นก็เป็นการเสมอไปสองนัดนะครับนะแพ้ไปหนึ่งเกมครับแถมในการลงทุนชั่วโมงครับนะก็ไม่สามารถทำเงินถึงสองนัดติดต่อแล้วครับดูแล้วในคำนาทางเว็บคำนาก็อวยทางเจ้าบ้านครับมีโอกาสที่ชนะสูงเนี่ยครับนะดูแล้วครับเลยเข้ามาค่อนข้างแปลกแบบนี้ครับนะวันนี้ขอกลับฟันครับต่อไปที่บ้านอย่างลีดส์ยูไนเต็ดครับที่ราคาที่ครึ่งครับลูกครับฟันธงก็จบแล้วครับนะสามคู่ครับที่ทางสแมลเอามาฝากเพื่อนพี่คนครับสำหรับหน้าทาง YouTube นะสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มน้ำเล่นครับหรืออยากจะเป็นครอบครัวอย่างทางสแมลครับตอนนี้ในกลุ่มพีทางสแมลก็ให้เข้ากลุ่มฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะก่อนจากไปครับทางสแมลก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับวันนี้ทางสแมลขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ